รู้ไหม ผลไม้แต่ละสีช่วยคนเป็นสะเก็ดเงินได้อย่างไร ก่อนที่จะไปฟังฝากกดติดตามช่องแก่นปรึกษาสะเก็ดเงินด้วยนะคะ ถ้าคุณกินผลไม้สีแดง เช่น ทับทิม สตรอเบอรี่ แอปเปิลแดง มีไลโคปีนและวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน ผลไม้สีส้ม สีเหลือง เช่น มะละกอสุก ส้มโอ ฟักทองต้ม มีเบต้าแคโรทีน วิตามินเอ ช่วยบำรุงผิวหนัง ลดผื่น ลดคัน ลดรอยแตก ผลไม้สีเขียว เช่น อะโวคาโด ฝรั่ง กีวี มีคลอโรฟิลล์ โฟเลต วิตามินซีสูง ช่วยล้างสารพิษ ต้านอักเสบ เสริมลำไส้ ผลไม้สีน้ำเงิน สีม่วง เช่น บลูเบอร์รี่ ลูกหม่อน องุ่น มีแอนโทไซยานิน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว เส้นเลือดแข็งแรง ลดอาการแทรกซ้อนในผู้ป่วยสะเก็ดเงินลงข้อ ผลไม้สีขาวหรือสีครีม เช่น กล้วย แห้ว น้ำมะพร้าว มีไฟเบอร์และโพแทสเซียม ช่วยขับของเสีย ล้างสารพิษ ลดการสะสมของสารกระตุ้นภูมิ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ กดเซฟให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ